อ่ะอันนี้เราพูดไปแล้วนะครับอันนี้ผมข้ามนะอ่ะอันนี้ที่เมื่อกี้เราบอกใช่ไหมว่าอุปกรณ์ผลิตน้ำร้อนใช่ไหมครับ ยังไงมันก็ต้องดูแยกใช่ป่ะเพราะมันไม่ได้ปรากฏในสมการอ่ะคือถ้ามันตกเมื่อไหร่มันก็ตกเลยอ่ะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแค่ตัวตัวอย่างที่แสดงตัวเลขให้มันเอ่อให้เข้าใจมากขึ้นนะครับ อันนี้คือตามจริงถูกไหมชุดนี้ตามจริงอันนี้คือตามขั้นต่ำของกฎหมายใช่ไหมครับ จับใส่สมการอย่างละครั้งจับเทียบกันนะครับ ถ้าเกิดค่าพลังงานของอาคารจริงเราน้อยกว่าอาคารอ้างอิงก็เป็นอันผ่านนะครับ ทีนี้มาส่วนที่ห้าส่วนที่ห้าเนี่ยก็เป็นของใหม่ สำหรับกฎหมายฉบับที่สองเหมือนกันนะครับเขาจะพยายามกระตุ้นให้เราใช้พลังงานหมุนเวียนมากขึ้น นะครับ ในกฎหมายใหม่ในกฎหมายฉบับที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย เขาทำได้อยู่สองตัวก็คือพลังงานหมุนเวียน เอ่อ อันที่หนึ่งก็คือใช้แสงธรรมชาติ แทนที่จะใช้ไฟฟ้าแสงสว่างอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองที่เขาส่งเสริมก็คือใช้โซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้ามาใช้ นะครับอ่ะทีนี้เขาเขาส่งเสริมยังไงอ่ะประการแรก สำหรับการใช้อันนี้เขาก็จะใช้ทับศัพท์เนาะ เขามักจะพูดว่าเป็นการใช้ daylighting นะครับก็คือใช้แสงธรรมชาติจากดวงอาทิตย์นี่แหละแทนที่จะใช้หลอดไฟอย่างเดียวมันกินไฟฟ้าแสงสว่างใช่ไหมนั้นเป็นเงินใช่ป่ะแต่ว่าแสงจากดวงอาทิตย์มันไม่ไม่เสียตังค์ใช่ป่ะ ทีนี้ concept ของมันเนี่ยเอาเอาภาพกว้างก่อนนะ ก็คือ เขาจะยอมให้เรา ถ้าเราเอาไฟฟ้าโทษถ้าเราเอาแสงอาทิตย์มาให้ความสว่างกับห้องเราเนี่ยกับตึกเราเนี่ยเขาจะยอมให้เราหัก หลอดไฟ ในเขต หนึ่งจุดห้า เท่าของความสูงหน้าต่างออกจากสมการ Whole Building Compliance เมื่อกี้ได้ นึกออกไหมดูตามรูปนี้เราเห็นอะไรมั่ง เราเห็นหน้าต่างใช่ไหม ถูกไหมครับนี่เราเห็นหน้าต่างอันนี้เนาะ ถ้าเราวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เท่าของความสูงหน้าต่างใช่ไหมแล้วเราก็ตีเส้นปื้บออกมา โอเคไหมครับโคมไฟที่อยู่ในระยะนี้ มันสามารถหักออกได้จาก สมการพลังงานเมื่อกี้ นึกออกไหมครับแทนที่เราจะคำนวณ lighting power density โดยการนับหลอดไฟครบทุกหลอด เราสามารถตัด หลอดที่อยู่ในเขต หนึ่งจุดห้า เท่าของความสูงหน้าต่างออกได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปใส่สมการพลังงานมันก็จะมีค่าลดลงไงนึกออกไหมครับพออาคารจริงเรามีพลังงานลดลงก็แปลว่ามันมีโอกาสที่จะผ่านได้มากขึ้น อย่างนี้นึกภาพออกไหมครับคอนเซ็ปต์ในการส่งเสริมคือแบบนี้นะคือสามารถหักหลอดไฟที่อยู่ในเขต หนึ่งจุดห้า เท่าของความสูงหน้าต่างออกได้ จากการคำนวณพลังงานรวมของอาคารนะครับ ทีนี้ เงื่อนมันมีเงื่อนไขประกอบอยู่ห้าข้อ คุณต้องผ่านเงื่อนไขทั้งห้าข้อนี้ด้วยนะ ถึงจะหักโคมไฟส่วนนี้ออกได้นะครับ เงื่อนไขข้อที่หนึ่งคืออะไร สวิตช์ต้องแยกนะ ไอ้ หนึ่งจุดห้า เท่าของความสูงหน้าต่างเนี่ย ไอ้แถวตรงนี้ต้องแยกออกนะ มันต้องมีสวิตช์ควบคุมต่างหากนะ โอเคนะครับ นี้ตามรูปใช่ไหม เห็นป่ะ เขาไอ้แถวนี้มันแยกต่างหากเลยเห็นไหม แต่ถ้าเป็นห้องเรียนเราเป็นไงครับ ห้องเรียนเราทำสวิตช์แบบไหน เราทำสวิตช์แบบข้างล่างว่ะ ใช่ป่ะล่ะ เราเปิดเป็นแถวแนวขวางนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะสำหรับการเล่นกับ Daylighting นึกออกไหม Daylighting มันต้องเล่นแนวยาว นึกออกไหมครับ อ่ะ เงื่อนไขที่สองคืออะไรเอ่ย
ที่สองไม่รู้
เป็นเขตที่หักออกได้คือ หนึ่งจุดห้า เท่าของความสูงหน้าต่าง โอเคนะครับ ถัดไปเงื่อนไขที่สาม อันนี้เป็นเทคนิคหน่อยนะครับ เงื่อนไขที่สามคือค่า เอส ซี effective นะครับ คือค่าในภาษาไทยคืออย่างนี้นะ ค่าประสิทธิผลของสัมประสิทธิ์การบังแดด แต่ว่าไม่มีใครเรียกอันนี้ เขาจะเรียกว่า เอส ซี effective หมดนะครับ เอส ซี ก็คือ shading coefficient ถ้าเราเรียน โอ ที ที วี มาแล้วเนี่ย มันก็จะพอจับออกนะ shading coefficient ก็คือสัมประสิทธิ์ของอุปกรณ์บังแดดนะครับ ยังจำได้อยู่เปล่าไม่รู้นะ ฐานความคิดก็คือว่าถ้ามันไม่มีบังแดดเลย อันนี้คือรูปร่างนะ ถ้าถ้าเราไม่มีบังแดดเลย แล้วกระจกเราเป็นกระจกใสหนาสามมิล ปริมาณแสงอาทิตย์ที่ทะลุมาได้เนี่ย เราจะนับเป็นหนึ่ง อันนั้นคือค่าฐานนะครับ แต่พอเรามีบังแดดมาบัง เราจะคำนวณว่าตลอดทั้งปีเนี่ย ไอแสงหรือความแสงความร้อนที่มันทะลุกระจกเข้ามาเนี่ย เหลือเท่าไหร่นะครับ นึกออกไหม กรณีฐานคืออะไรนะ กระจกใสสามมิลไม่มีบังแดด เราก็จะคำนวณว่าทั้งปีมีความร้อนวิ่งเข้ามาเท่าไหร่ทดไว้ ถัดไปคำนวณซ้ำอีกทีหนึ่งกรณีมีบังแดดนะครับ ว่าแสงกับความร้อนเข้ามาเท่าไหร่ จับสองอันนี้หารกันก็เป็นค่า shading coefficient ยิ่งน้อยก็หมายความว่ากระจกเราถูกบังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เอส ซี เป็นศูนย์ก็แปลว่าถูกปิดทึบไปเลย โอเคไหมครับ อ่ะ อันนี้คือ เอส ซี เฉยๆ แต่ เอส ซี effectiveness คืออะไร เอส ซี effectiveness เนี่ย มันคือการเอา เอส ซี เมื่อกี้อ่ะมาคูณกับ factor อีกตัวหนึ่ง เราเรียกว่าเป็น visible transmittance visible transmittance คืออะไรเอ่ย
ครับผม
เหมือนกันกระจกใสหนาสามมิลใช่ไหม visible นี่แปลว่า มองเห็นใช่ไหมเรายังเรามีความรู้พื้นฐานไหมว่า รังสีอาทิตย์ที่ส่งมา มีสเปกตรัม กว้างมาก ในสเปกนั้นในสเปกตรัมอันนั้น แบ่งเป็นสามส่วนย่อยใช่ไหม อัลตราไวโอเลต visible แล้วก็อินฟราเรดใช่ไหมจำได้ปะ อินฟราเรดคือความร้อนจำได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมองกันหน้าตาใสเลย ทรงประมาณอย่างเงี้ย นี่คือรังสีอาทิตย์ทั้งหมดใช่ไหมอันนี้คือมีมากมีน้อยนี่คือแลมดาใช่ไหมนี่คือความยาวคลื่น ย่านนี้คือ visible ใช่ปะ ย่านนี้คืออินฟราเรดใช่ไหมย่านนี้คือ ยู วี ใช่ไหม ถูกไหม ยู วี เราตัดไปก่อนไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องพลังงาน เรื่องพลังงานเนี่ยจะเป็น เอ่อสองตัวนี้ นะครับอินฟราเรดนี่คือความร้อนเลยอะ ส่วน visible นี่คือสิ่งที่เราอยากได้จากหน้าต่างคือเราอยากมองเห็นใช่ไหม ถูกไหม เราอยากได้ตัวนี้แต่เราไม่อยากได้ความร้อน แต่เวลาเรากรองแสงอ่ะเช่นติดฟิล์ม หรือใช้กระจกสีมันกรองทั้งย่านเลยไง คือความร้อนมันลด แต่มันก็มืดด้วยอันนี้เราก็ไม่อยากได้ นึกออกไหมครับ เอ่อหลังๆมันก็จะเริ่มมีกระจกที่มีคุณสมบัติพิเศษเช่นกระจก low E อะไรอย่างเงี้ย ที่ว่ามันจะกรองความร้อนออกไปเยอะๆแล้วยอมให้ visible เข้ามา มาก นึกออกไหมกรองความร้อนเยอะๆกรอง visible น้อยๆโอเคไหมครับ อ่ะ เอ่อคุณสมบัติทางเทคนิคของกระจกเนี่ย ค่าหนึ่งก็คือ transmittance ใช่ไหมคือการยอมให้ทะลุผ่านน่ะนึกออกไหมครับยังยังจำรูปนี้ได้ไหม ถ้ามีรังสีตกกระทบ หนึ่งส่วน มันแยกเป็นอะไรมั่ง สะท้อน ดูดซับ absorb ใช่ไหมแล้วก็ทะลุใช่ไหมทะลุก็เป็น tau ใช่ป่ะ จริงๆตัวนี้มันเป็น tau นะแต่ว่าเขาเขียนง่ายๆเขียนเป็นตัว T เขาวัดกันที่ตัวนี้ใช่ไหม ที่ tau ตัวนี้ใช่ป่ะว่า transmit เท่าไหร่ transmit เนี่ยคุณสมบัติทางกระจกอ่ะมันแบ่งเป็นทั้งสองย่านเลยนะ คือมันจะมี transmit ทั้งย่านที่เป็นความร้อน นะครับแล้วก็มี transmit ย่านที่เป็น visible transmit ในย่านที่เป็นความร้อนเนี่ย มันจะเทียบเคียงกับสิ่งที่เราเรียกว่า เอส เอช จี ซี อ่ะตอนที่เราเรียน โอ ที วี อ่ะนะเราก็จะรู้จักตัวนี้นะ Solar Heat Gain Coefficient แต่ว่าตอนนี้ก็ให้มองว่ามันเหมือนกับเป็น ความร้อนที่ transmit ทะลุกระจกเข้ามาได้ กับ T visible ตัวนี้นะครับหรือว่า Tau visible ตัวนี้ก็คือ เฉพาะย่านที่เป็น visible ที่ทะลุเข้ามาได้นะครับ กระจกที่เราอยากได้คือเราอยากได้ Tau visible สูงกว่า ความร้อนที่เข้ามานึกออกไหม เขาก็เลยกำหนดว่า เอ่อ ไอตัว T visible ตัวนี้ เอ่อจะต้องมีค่า เรียกว่าอะไร เรียกว่าต้องมีค่าสูงกว่าหนึ่งอ่ะ คือเมื่อเมื่อเอาสิ่งที่ทะลุผ่านในย่าน visible มาเทียบกับสิ่งที่ทะลุผ่านในย่านความร้อนเนี่ย เราอยากได้ visible มากกว่าความร้อน โอเคไหมคือคือเวลาคุณไปดูคุณสมบัติกระจกเนี่ย มันจะบอกแบบนี้แหละครับ มันจะบอกว่ากระจกชนิดนี้นะ ยอมให้ย่านที่ตามองเห็นผ่านมาได้ ศูนย์จุดแปด เทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตกกระทบ แต่ความร้อนเนี่ยยอมให้เข้ามา ศูนย์จุดห้า เมื่อเทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตกกระทบนะครับ เราอยากได้กระจกแบบนี้คือยอมให้ visible ทะลุเข้ามาเยอะๆ กับความร้อนทะลุเข้ามาน้อยๆ เราอยากได้แบบนี้ เวลาเขาจะบอกว่า อ้าว แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงจะรู้ว่ากระจกยอมให้ visible เข้ามามากกว่าความร้อนล่ะ เราก็จับมาเทียบกันไง จับมาหารกัน ถ้าเกิด visible หารด้วยความร้อนแล้วมากกว่าหนึ่ง ก็แปลว่าดีไงเราชอบ โอเคไหมครับ อ่ะ ทีนี้ เวลาเราคำนวณค่า shading เอ่อ shading coefficient แบบ อ๋อ เดี๋ยวนะ มันรู้สึกเลอะเทอะไปหมดเดี๋ยวเอาออกก่อน อ่ะ ทีนี้ เวลาเราจะคำนวณตัวนี้เนี่ย มันก็คือการเอาบังแดดภายนอก กับคุณสมบัติกระจกมาเทียบกันนะครับ เอ้ย เอามาดูพร้อมๆกันน่ะนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกมาถูกบังแดดภายนอกบังไปแล้วหนึ่งส่วนใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็มาถูกกระจกกรองไปอีกหนึ่งส่วนใช่ไหมครับ ไอตัว เอส ซี effectiveness คือแบบนี้นะครับ พิจารณาสองส่วนพร้อมกันทั้งบังแดดภายนอกทั้งตัวคุณสมบัติกระจกเอง ถ้าสิ่งนี้มากกว่า ศูนย์จุดสาม เราถึงจะเข้าเกณฑ์ในการเอาไปหักโคมไฟในช่วง หนึ่งจุดห้า เท่าความสูงหน้าต่างออกได้ ทำไมถึงต้องเกิน ศูนย์จุดสาม ทำไมถึงเกิน ศูนย์จุดสาม ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม เนี่ย เขาจะมองว่ามันมืดเกินไป อันนี้มันมีการวิเคราะห์ทางงานวิจัยนะ ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดสาม ห้องมันจะมืดเกินไป มันจะไม่ได้ สามร้อยถึงห้าร้อย ลักซ์ โอเคไหมครับ เขาก็เลยหยิบตรงนี้มาเป็นกฎหมาย นี่นะ ตรงนั้นเราไม่ได้ไปแตะถึงนะครับ ไอ้ตรงงานวิจัยตรงนั้น เห็นนะ คุณสมบัติข้อที่สี่คือ อ๋อ เนี่ย อันนี้เขายกตัวอย่างให้ดูว่ากระจกแบบไหนที่มันจะมี เอส ซี effectiveness ที่มัน ที่มันดีๆบ้างนะครับ โดยสรุปก็คือมันจะมีเฉพาะ low E เห็นไหม กลุ่มสีเหลืองนี้นะครับ กับกระจกสีเขียวเห็นป่ะ โอเคไหม ที่จะเข้าข่ายว่าดี คือยอมให้ visible เข้ามาเยอะความร้อนเข้ามาน้อย ในขณะที่กระจกสีอื่นๆ หรือว่ากระจก reflective ทั้งหลายเนี่ย มัน มันไม่ตกในช่วงนี้เลยอ่ะ มันไม่ตกในช่วงดีเลย โอเคไหมครับ อ่ะ คุณสมบัติตัวที่สี่ ก็คืออันเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วนะครับ คือเขาเรียกว่า light to solar heat gain ก็คือเอา visible หารด้วยความร้อน ถ้า visible มากกว่าความร้อนก็แปลว่าดีไง lighting light to solar heat gain ก็จะต้องเกินหนึ่ง อันนี้เรา เราถึงจะไปหักออกจากสมการ whole building ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้คำนวณยังไงก็จับหารกันแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณสมบัติกระจกมีในแคตตาล็อก แต่ถ้าไม่มีเขาบอกว่าให้ไปเอาค่า เอส เอช จี ซี อ่ะ ค่าความร้อนอ่ะ มาคูณกับ factor ศูนย์จุดแปดเจ็ด แล้วก็ให้สมมุติว่าตัวเนี้ยเป็นค่า เอ่อ เป็นค่า เอ่อ อะไรนะ เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้มัน อันนี้มันเป็นมรดกจากของเก่าอะ คือสมัย สมัยนี้ไม่มีละ สมัยก่อนเนี่ย กระจกบางทีเขาไม่ได้รายงานคุณสมบัติเป็นค่า เอส เอช จี ซี มันรายงานเป็นค่า เอส ซี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแปลง เอส ซี สมัยก่อนของกระจกเนี่ยให้มันกลายเป็น เอส เอช จี ซี เนี่ยให้คูณ factor ศูนย์จุดแปดเจ็ด เห็นนะ อันนี้มันเป็นมรดกของเก่า แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว ปัจจุบันนี้เป็น เอส เอช จี ซี หมดแล้ว งั้นกระจกที่จะมี lighting light to, to solar heat gain สูงกว่าหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนเดิมไม่ low E ก็กระจกเขียวนะครับที่เข้าเข้าเกณฑ์นะครับ เงื่อนไขข้อที่ห้าอันสุดท้ายก็คือถ้าเราจะมาหักออกจากสมการได้เนี่ยพื้นที่กระจกต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ผนังทั้งหมด ถ้าพูดเป็นภาษา โอ ที ที วี ก็คือ Window to Wall Ratio จะต้องมากกว่า ศูนย์จุดห้า ถ้าไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์ คือเขามองว่าถ้าพื้นที่กระจกน้อยกว่านี้เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอที่จะเอาแสงธรรมชาติมาช่วยอ่ะ นึกออกไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็มาจากงานวิจัยอีกเหมือนกันนะ ไม่ได้ค่ามั่วๆขึ้นมานะ เขาก็มีการเหมือนกับทำ simulation หลายๆเคส แล้วก็พบว่าพื้นที่กระจกที่มากกว่าครึ่งนึงอ่ะถึงจะคุ้มค่าในการเอา daylighting เข้ามาใช้ เห็นไหมครับ ก็มีเงื่อนไขอยู่ห้าข้อ เห็นไหม ไล่ครบไหม หนึ่งต้องมีสวิตช์แยกนะ ไอ้ หนึ่งจุดห้า เท่าความสูงหน้าต่าง สองก็คือใช้เกณฑ์ หนึ่งจุดห้า เท่าความสูงหน้าต่าง สาม เอส ซี effectiveness ต้องสูงกว่า ศูนย์จุดสาม ไม่งั้นมันมืดไปนะครับ สี่คือ light to solar heat gain ก็คือ visible ต้องเข้ามามากกว่าความร้อนนะครับ เงื่อนไขที่ห้าคือพื้นที่กระจกต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ผนัง ไม่งั้นก็ไม่มีประโยชน์ daylighting เข้ามาไม่พอ ถ้าเข้าแก๊ปห้าข้อนี้ สามารถหัก หนึ่งจุดห้า เท่าความสูงหน้าต่างออกไปจากสมการ whole building ได้นะครับ อาคารคุณจะผ่านง่ายขึ้น ส่วนที่หกมันพ่วงต่อจากเมื่อกี้นะครับ โทษโทษ ส่วนที่หก ส่วนที่ ส่วนที่สองของส่วนที่หกก็คือพลังงานโซไฟฟ้าที่ผลิตจากโซลาร์เซลล์ กฎหมายยอมให้ เอาพลังงานที่โซลาร์เซลล์ผลิตได้ไปหักออกจาก พลังงานของอาคารจริง ก่อนที่คุณจะเอามาเทียบกับอาคารอ้างอิง นึกภาพออกไหมครับ ซ้ายมือของสมการใช่ไหมที่เราคำนวณตาม อาคารจริงอ่ะได้เลขออกมาเท่าไหร่ คุณสามารถไปเอาพลังงานที่โซลาร์เซลล์ผลิตได้มาหักออก เพราะฉะนั้นอาคารคุณก็จะมีโอกาสผ่านได้มากขึ้น อย่างนี้เข้าใจ concept เขาไหมครับ โอเคนะ ซึ่งมันก็จะมีสูตรคำนวณอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ทีนี้ทั้งหมดนี้เนี่ย คำนวณมือก็ได้ คำนวณด้วย โปรแกรมช่วย ซึ่งกระทรวงเขาทำออกมาให้ใช้ก็ได้ ซึ่งสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมเปิดวิชาสอนเมื่อเทอมที่แล้วใช่ไหมที่สอนวิธีใช้โปรแกรม บี อี ซี นะครับ อ่า อันนี้ก็ผ่านผ่านไป อันนี้เป็นของแถมนิดหน่อยนะครับ ก็คือพวกอะไรนะ กระจกทั้งหลายเนี่ยมันมีมันมีคำว่ากระจกเบอร์ห้าด้วยนะ เออกระจกเบอร์ห้าเขาดูที่ไหนคุณดูที่คุณสมบัติตัวไหนกันเนี่ยครับ ความร้อนที่ทะลุเข้ามาเมื่อเทียบกับรังสีที่ตกกระทบทั้งหมด Light to Solar Heat Gain ใช่ไหมคือ ส่วน visible ที่ทะลุเข้ามาได้เทียบกับความร้อนที่เข้าทะลุเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเกินหนึ่งเยอะๆ เอส เอช จี ซี ก็ต้องต่ำกว่าหนึ่งเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเข้าเกณฑ์พวกนี้ก็เป็นกระจกเบอร์ห้า ซึ่ง อีกทีหนึ่ง กระจกที่เข้าข่ายกระจกเบอร์ห้าได้ก็จะเหลือแค่สองแบบเหมือนกันก็คือกระจก low E กับกระจกสีเขียวบางบางแบบ นะครับ นอกนั้นไม่เข้าแก๊ปเลยใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นของแถมอีก กฎหมายลูกมันจะค่อยๆไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เราเห็นว่า อะไรนะ ประสิทธิภาพขั้นต่ำของแอร์เล็กเนี่ยมันมีเฉพาะไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์ใช่ไหม ใช่ป่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบค่อยๆออกมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาจะค่อยๆทยอยทดสอบแล้วก็ประกาศเป็นกฎหมายลูกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆว่าเออแอร์ไซส์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นประสิทธิภาพขั้นต่ำจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม ฉนวนก็ยังมีเบอร์ห้าเลยนะ บอกว่าความต้านทานความร้อนต้องสูงกว่าเท่าไหร่ โอเคไหมครับ อันนี้ของแถมสุดท้าย มีปัญหาไปถามที่นี่ ที่นี่คือ ดี อี ดี อี ก็คือพอพออ่ะ เออพอพอคือกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ตัวย่อภาษาฝรั่งเขาคือ ดี อี ดี อี จำไม่ได้ละ ว่าย่อมาจากอะไร Department of Energy and อะไร Development อะไรสักอย่างไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไปดูได้ อ่างั้นก็คราวนี้จบแค่นี้นะครับ